เส้นสมรสสองเส้น รักครั้งใหม่จากบุญเก่า ถ้าในมือของใครมีเส้นสมรสสองเส้น อยู่ใต้โคนนิ้วก้อย อย่างเช่นตัวอย่างรูปมือนี้นะคะ โดยที่เส้นล่างสั้น เส้นบนยาวและชัดกว่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ นี่คือสัญญาณแห่งความรักสองภพ เส้นล่างที่สั้นหมายถึงรักในอดีตหรือรักครั้งแรก เป็นความสัมพันธ์ที่มีความหมายแต่ไปต่อไม่ได้ บางคนอาจเคยแต่งงาน เคยอยู่ เคยรัก แล้วก็ต้องแยกจากกัน นั่นก็เพื่อให้เราได้เรียนรู้และเข้าใจหัวใจของตัวเองมากขึ้น ส่วนเส้นบน ถ้าเส้นยาว ชัด และขนานไปกับพื้นโลก แปลว่า ความรักหลังวัยกลางคนจะกลับมามีความหมายที่ยิ่งใหญ่ เป็นรักที่มาช้าแต่มาด้วยแรงบุญ คู่ชีวิตครั้งนี้คือคู่แท้จากบุญเก่าที่เคยผูกพันกันมาแล้วในอดีตชาติ คนที่มีเส้นสมรสแบบนี้ มักจะรักเดียวใจเดียว แม้เคยเจ็บก็ยังเชื่อในพลังแห่งความรัก และสุดท้ายฟ้าก็จะส่งคนที่ใช่กลับมาในจังหวะที่เหมาะสม